เกมกูเล่นวีโร่นะ patch ใหม่ ปรับมาใหม่ สาย damage โอ้โห <laughs> หมัดมังกร
มันมันกระทืบผมมันกระทืบผม เอ้ยเหี้ยวิโรร้องเย่ อุ้ย
<laughs> พี่โร่อ่ะ โอ้ย ไม่เคยเจอตัวใหม่ สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับตัวละครวีโร่นะครับ patch นี้เนี่ยน้องเขาถูก buff มานะครับผมไม่ใช่ฮีโร่ใหม่นะครับเป็นฮีโร่เก่านั่นแหละแต่เขา buff มา buff มาแค่ ulti ครับจากวงกลมเนี่ยมาเป็นอย่างนี้ครับ เห็นปะ เป็นวงรีอย่างนี้ ตันได้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับปรับมาแค่นี้เองความสามารถของมันนะครับของวีโร่นะเห็นสจวตปะสจวตอยู่ในหน้าจอเราใช่ปะไอตัวไหนที่อยู่ในหน้าจอเราสามารถตันได้หมด แค่มันอยู่ในหน้าจอเราเราสามารถตันได้เลยนะครับ ดูนะสุริยะนะ เห็นปะแค่อยู่ในหน้าจอเราตันได้เลยดูระยะนะครับสมมติเรากันป้อมอยู่ใช่ปะแล้วสจวตอยู่ตรงแม่น้ำเรา ช้าแล้วก็เปี้ยง ไกลมากแล้วผมไปดู item กันว่าผมจะออก item อะไรนะครับ item ของวีโร่นะครับผมจะใช้รองเท้าลด cooldown นะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องใช้ flicker ตลอดนะครับทุกครั้งที่วีโร่ ulti เนี่ยใช้คู่ flicker ไปเลยครับโกงมากนะครับชิ้นที่สองนะครับใช้เป็นลองกินนุชนะครับผมลองกินนุชเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย combo skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยรัวๆนะครับด้วยความที่ ulti มันแรงมากๆนะครับคู่ต่อสู้จะทน skill หนึ่งกับ skill สองเราไม่ไหวนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความอึดนะไม่มีสองชีวิตดาบอึดนี่แหละตัว key เลยครับดาบอึดตอนที่เราเป็นศพเนี่ยเราสามารถกดดาบอึดได้ด้วยนะเออเอาดาบสองร้อยอันนี้คือสุดยอดเลยนะครับเนื่องจากว่าบวก เอ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทั้งขึ้นและลงนะคือแรงมาก skill มันคือแบบบวก ratio แรงมากนะครับดาบสองร้อยดาบอันที่อันที่สี่นะครับผมขึ้นเป็นทอยนะครับจริงๆก็อยากขึ้น full damage ก็ได้นะครับทอยมันก็กันไว้กันพวกแบบตัว burst อะโดน burst ชุดเดียวตายอย่างเงี้ยทอยจะทำให้ mage แหยงเราแค่นั้นเองแล้วก็เกิดเอาไว้สับ item พลังแฝงใช้เป็นดาบปักนะครับเนื่องจากว่า ulti ของวิโลเนี่ยมันเป็นคลื่นเว้ยบึ้ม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  passive มันอะถ้าเราทำอะไรก็ช่างอะมันจะปล่อยคลื่นมาเรื่อยๆเลยปั๊มปั๊มปั๊มเก็บ stack สบายนะครับดังนั้นดาบปักแต่ต้องอัพ ulti ก่อนนะพออัพ ulti ปุ๊บทุกอย่างไม่จะเป็นคลื่นหมดเลยทำอะไรก็ช่างเป็นนะแล้วก็พลังแฝงรองแนะนำบังคับดีกว่าบังคับใช้เป็น cooldown challenger ลดลงนะครับแล้วก็ mana ค่อนข้างน้อย ดังนั้นเอา mana refill มา rune ใช้เจาะเกราะร้อยได้นะครับแต่ผมใช้เป็น Golden Body Spirit Dragon คือตอนแรกก็จะเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะร้อยแหละแต่แบบด้วยความที่ผมแบบเป็น Golden มาก่อนก็เลยลองไปเล่น Golden ก่อนเอ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับความแรงเลยครับยังแรงเวอร์เหมือนเดิมก็เลยใช้ Golden แล้วกันได้อึดด้วยตีเร็วด้วยอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากเว็บเติมเกมราคาถูกรวดเร็วทันใจครับ Richman Shop ครับ
ครั้งแรกของ Richman Shop ในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสี่ แจกใหญ่ ROG Phone แปด Pro และรางวัลอื่นๆ จากพวกเราอีกเพียบพร้อมกิจกรรมและโปรโมชั่นเฉพาะงานนี้เท่านั้นเจอเหล่าสตรีมเมอร์ในงานนี้ที่เดียวเจอกันที่บูธ เอส สอง ในงาน Thailand Game Show สอง องพันยี่สิบสี่ เตรียมสนุกมันกันได้เลย
เจมกูเล่นวีโร่นะ
วีโร่เหรอ
patch ใหม่ปรับมาใหม่สาย damage
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมจะเล่นเป็น combo กันนะครับ ก็คือจะใช้เป็นวีโร่กับแกร็กอ่าปกติเราจะเล่นแบบว่าแก๊กอเลเตอร์แก๊กดาตายาใช่ป่ะคือให้แก๊ก hook มาแล้วก็ให้ mage ทำจังหวะ อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็น off เนี่ย ulti เปิดให้ก่อนแล้วมันก็ hook มา ก็คือ hook ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาง่ายๆ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
combo hook ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ทีม ตรงข้ามเป็น
Who is the
แล้วดูพลัง
ฝ่าย เลือก
craziest one?
ดูกล้ามของเขาครับ เขาไม่ใช่มีแบบพลังพิเศษอะไรนะครับ เขาแค่เล่นฟิตเนสแล้วก็แข็งแรงกว่าชาวบ้านเขาเป็นถือหวาน
อืม เรามันมีข้อดีไหมวะเนี่ย
ตัวอื่นดูดิ มีโซ่ มีโอ้โหพลังวิญญาณ มี skill เวทมนต์ใช่ไหมอ่าตัวนี้กล้ามใหญ่เฉยๆครับเล่นฟิตเนสมา
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเค เราใช้สูตรแล้วครับด้านล่างด้านบนด้านบนด้านบน
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้าวินาที
เจอตัวอะไรยีน่า ต้องเอา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วิโรจะเก่งตอนมี ulti ครับ มันจะเก็บ stack ดาบปักง่ายมาก เพราะว่ามันจะมีคลื่นอยู่
You are indeed crazy.
ได้นะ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 
ให้มันลุมผมก่อนเออ
Let's duel if you're brave enough!
ไม่ยืนถอยถอย ตัน
ยังไม่มีดึงสามสองหนึ่ง เฮ้ย ทีเดียวเหยียบ เหยียบ
Finish off with one
เร็ว
แล้วมา
อายาตีเดียว ของเราอยู่ไหนอะ
ไม่มี
<laughs> ของเราอยู่ไหนอะ
ไม่มี อ่ะยูเอ
แล้วมันจะขึ้นมาก่อนยูเอได้ยังไงอะ
เคลียร์ชาร์กว่าแลด
When will this mess end?
ฮะ
Boring.
โอ้จะตายอยู่แล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Who am I? Does that matter?
เจมเจมใช้ combo ได้เจมใช้ combo ได้ combo ได้ combo ได้
It's time for me to shine! Finish all!
อุ้ยเกือบไป
กูจะตายกูไม่มีเกิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนเคลี้ยงหินใส่หน้า
But you're weak.
คือมันไม่ใช่แค่ stun ข้างหน้ามึงเข้าใจปะคือแม่งรอบตัวด้วยแล้วก็ยื่นหน้าไปอีก คือไม่สามารถหลบหลังวิโรได้นะครับ ก็ก็ก็โอเคนะก็โอเคเลยอะยีน่าเจ็บ
Let's go!
ยีน่าฟิกพี่
ยีน่าเจ็บบวกฟิกย้ำแผลได้นะเจมมีนตีสิบวิในป้อมได้เลย นาคอสเอา dark นะครับ
ตีให้ด้วยวะใจดี
Does it hurt?
โอ้โห กูบอกแล้ว combo มันได้ทำไมอ่ะ ไอเจมส์พุกโดนได้ไงวะ
เฮียนิ่งลอยอยู่บนฟ้าอย่างนั้น
ไม่เกิด
เฮ้ยล่อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่น่าซื้อนะ
Let's go!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ซื้อว่ะ
เฮ้ย เอาอีกมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้แผ่นนี้ วีโร่ก็มา วีโร่มาได้ไง
มึงโดนฮีโร่ที่ไม่มี skin คิวอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่มี skin นะตัว
Let's duel if you're brave enough!
ไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ย
เอ่อ
แนวป้องกันศัตรูหาย
มันเจ็บหนักเนี่ย
แล้วเจ็บหนักมากเลย
ไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เออนะครับมีบูป่ะเออตรงบูตรงบูตรงบูเดี๋ยวกูตันให้ก่อนได้นะ
เอนโซเปิดไปแล้วล่ะ
It's time for me to shine!
ตัน
พี่ตันเร็วไปนิดนึงว่ะ
ชิบหายแล้วยืนนิ่งเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> หมัดมังกร
ตัวพิ้วๆบอกกล้วย
กลับไปกันบ้านก่อน
อันนี้แรงแรงสูงนะครับแรงสูงย้ำแรงสูง ผมจะเล่นเป็น full damage แล้วก็เน้นมาเป็น combo ไม่แทงด้วยนะ
Does it hurt?
มันมันกระทืบผมมันกระทืบผม
Is that all you
หมดแล้วแล้วหมดแล้วพี่
Defeated.
เย่ เหี้ยวิโรร้องเย่ อุ้ย
<laughs> พี่โน่อ่ะ โอ้ยไม่เคยเจอตัวใหม่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัวใหม่ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอไบรอนเหรอ
Ally has been defeated.
ไอ้ตัวใหม่ไม่ใช่ไบรอนเหรอไอ้นั่นถาม แปลก
It's time for me to shine!
ตายมั้งเฮีย
ปั๊บ โอ้โห
Is that all you got, huh?
แล้วเขาบอกเอ้ยอีกแล้ว
โอ้โหโดนใครจับอ่ะโดนวิโร่ครับ อ่ะไม่เข้านะไม่เข้านะอ้าวอ้าว ไม่มีไม่มี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันประกอบออก กูมีเกิดอ่ะกูมีเกิดอ่ะกูมีฟิกด้วยห้าวิห้าวิ สี่วิสี่วิ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
ชาร์จจะยังชาร์จจะยัง
double kill.
cancel ได้ cancel ได้
An ally has been defeated.
เม็ด ส้มเปล่า ก็ถามเม็ดส้มหรือเปล่าเล่นตึงเปี้ยขนาดนี้อะ
It's time for me to shine!
ปังโอ้โห โอ้โห โอ้ยดูความแรงดิ
Ultimate.
สะท้อนหายอ่ะ
เจม
Let's duel if you're brave enough!
ไม่ใช่เม็ดส้มแต่มันคือช่อง Bacon Remix ยังไงล่ะ
With one axe!
อ่ะอ่ะมีอ่ะมาดิมึงตีป้อมดิอ่ะมึงมาดิมึงมาดิ อ๋อไม่ตีใช่ ไหมโอเค cancel
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่มีใครกันใช่ไหมโอเค cancel เจม
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
It's time for me to shine!
เอาอะไรกูชาร์จได้ตีไหวมึงจะทำไมกูกดปล่อยตอนไหนก็ได้ตีกูอะ มึงจะกาจังหวะไงอะเจม
You got the look, but you're weak.
โอ้โห หลายสเต็ปจังวะ
ถ้าลำอะมึงกะไม่ได้หรอกลำกับชาร์จอะกะไม่ได้หรอก
Finish all with one
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Let's duel if you're brave enough!
ปัง
Legendary.
ไอ้แกไก่ด้วยเหรอ ไก่ด้วยเหรอ ใช่ครับอันนี้ผมมีติผมชาร์จคุมไว้เลยนะ โอ้โหเจ๊ก็คุมโดนอีก
An enemy has
หนักเลยทีนี้
defeated. Your team
นาคอสเจมเจมเจมดูนาคอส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 
ไอ้เหี้ย ละครไม่กล้าเข้าแล้ว
อ่า เย็นนะเย็นนะ ปังโอ้โห
Double kill.
เออเฮ้ยเบา
โอ้โห
ให้วโกเล่นก่อน
An ally has been defeated.
อ้าวใครดับอ่ะ
An ally has been defeated.
ให้ดับ จบ
เฮ้ยมันไวไป
นี่นะครับ วีโร่แพทใหม่
Victory!
ตัวอะไร เป็น full damage นะคือมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกคือ ulti cooldown ไวเล่นสาย damage ulti กว้างหลบไม่ได้กะจังหวะไม่ได้กันซีซีแรงนี่แหละจบใช้แค่ ulti พอตัวนี้ แต่ถ้า ulti ไม่แรงไม่มีประโยชน์นะไม่บอกไปก่อน ulti ต้องแรงนะเฮ้ยไม่ M ไอเจมใคร M อ่ะกูได้ที่สาม ไอเจมเอ็มโอ้อ่ะก็ฝากติดตามช่องไอเจเจสันไปด้วยนะครับน้องเจสันนะอ่านี่ครับขึ้นมา อ่าครับไปกดติดตามกันได้นะครับผม M แย่งผม M ได้ไงส่วน ยู เอ เอ้า ยู เอ M ได้ไง ยู เอ
damage ไงพี่มันปั๊ม damage
ยู เอ ไม่ M ได้ไงอะ ยู เอ ไม่ M ได้ไงเออก็ฝากวีโร่ไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมานะครับปรับมาแค่ ulti อย่างเดียวจากวงกลมเนี่ยเป็นวงรีนะก็คือสามารถ stun ข้างหลังได้ข้างหน้าได้ข้างหน้าของเขาเนี่ยถ้าเรามี flicker เนี่ยใครที่อยู่อยู่ในหน้าจอเรานะ stun โดนหมดนะครับผมอย่างที่ผมทดลองให้ดูนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ